สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ มีแนวทางลาวพัฒนามาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับ คลิปนี้ก็เป็นพิเศษเด้อครับผมคลิปนี้พิเศษให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับเป็นแนวทางลาวพัฒนาครับของพี่ประกายครับพี่น้องเนาะ พี่ประกายเพิ่นคำนวณครับผมเป็นเลขคำนวณของพี่ประกายครับ ก็เอามาทดแทนแนวทาง ลาวพัฒนา วี ไอ พี เด้อครับผมครับ เพราะว่า วี ไอ พี เพิ่นก็หลุดเนาะพี่น้องเนาะ หลุดไปหลายงวดแล้วครับผม ครับ ตัวเด่น ตัวเจาะครับผมเพิ่นหลุด ครับมื้อนี้พี่ประกายก็เลยมีแนวทาง ครับลาวพัฒนาครับ มาให้พี่น้อง เอฟ ซี เป็น อ่าเป็นงวดแรกก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะไปลองพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมครับ สำหรับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนครับพี่น้องเนาะครับ เอานี่ก็เป็น ข้าวโพดครับผมแม่ใหญ่เพิ่น ปลูกไว้ครับผมหว่านไว้ ครับ ข้าวโพด เป็นข้าวโพด ข้าวเหนียวเนี่ยแหละครับผมครับ ข้าวโพดข้าวเหนียวครับผม เอาพาพี่น้อง เอฟ ซี เปลี่ยนบรรยากาศกันครับผม ครับ มาเบิ่งพืชผักสวนครัวครับ นี่น่าจะเป็นต้นง่าครับผม ต้นงาครับ ต้นงา มะเขือครับพี่น้องเนาะ น้อยๆก็ออกหมากแล้ว ครับ จึงได้กะ เบิ่งไปนำกันเด้อครับผมงวดนี้ครับผมลาวพัฒนาพี่ประกายครับพี่น้องเนาะครับ ก็ดีใจก็ดีใจกับพี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผมที่ได้โชคได้ลาภนำ อ่าแนวทางที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอครับผม ลาวพัฒนาครับ พอเจริญศิลป์ครับพี่น้องเนาะเดินดีครับมาต่อเนื่องเลยครับพี่น้องครับนี่น่าจะเป็นฝักมังกรเด้อครับผมฝักมังกรครับ ได้เม็ดมาจากปากช่องครับผม ครับ ครับต่อเลยครับพี่น้องเนาะครับลาวพัฒนาครับ ของพ่อเจริญศิลป์ก็ถือว่าเดินดีครับพี่น้องเนาะครับก็ติดไว้ ครับหลายๆสำนักแหละครับพี่น้องเนาะไม่ว่าจะเป็น ปูขุนผีพรครับผม พอบางพี่ครับ ปูลบบุรีครับผมมาครบบนล่างเพิ่นกะคักคือกันครับพี่น้องเนาะ เอาครับพี่น้องครับผมก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาพี่ประกายครับผมงวดวันที่ สิบหกมิถุนายนครับผมออกความเลขง่ายครับผมออกหลังเลขง่ายเนาะพี่น้องเนาะครับก่อนที่จะไปรับชม นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพี่ประกายเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจในเด้อครับผม ไปเบิ้งตัวเลขลาวพัฒนากับพี่ประกายกันเลยครับ พี่น้องครับผมครับ พิเศษไฮเด้อครับพี่น้องสำหรับพี่ประกายครับพี่น้องเนาะเป็นลาวพัฒนา ของพี่ประกาย ครับโดยตรงเลยครับพี่น้องครับผมเพราะว่า อ่า ที่เป็นการว่าพักพักอัน วี ไอ พี ก่อนครับพี่น้องเนาะหลังจากที่ หลายงวดแล้วครับผมที่เพิ่น เขาเฉียดไปเฉียดมากครับผมเพราะเขาตรงๆก็เลย เบรกไว้ก่อนเด้อครับผมพี่ประกายก็มีพิเศษให้กับพี่น้อง เอฟ ซี ไปพิจารณาเบิ่งครับผม ครับ สิบหกมิถุนายนครับพี่น้องเนาะลาวพัฒนาพี่ประกายครับวิ่งบน หนึ่งกับสองครับผม ครับ หลักสิบ เก้ากับศูนย์ครับ หลักหน่วย หนึ่งกับสองครับพี่น้องครับผมแล้วก็ หลักร้อยศูนย์กับหนึ่งครับ จับคู่บน ได้สองหางเด้อครับพี่น้อง ศูนย์หนึ่งศูนย์สองครับผม แล้วก็เลขสามตัว เอาหลักร้อย เน้นที่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สองครับผม บนเนี่ยเด้อครับผมวันศุกร์อาจจะเป็นเบิ้ลหนาก็ได้ครับพี่น้องเนาะครับ สำหรับเลขล่างพี่ประกายครับ ศูนย์หนึ่งครับศูนย์กับหนึ่ง แล้วก็เพิ่นก็ขีดเส้นใต้คือ เลขศูนย์เนาะพี่น้องเนาะน่าจะเป็นหลักหน่วยครับผมเพราะว่าหลักสิบเพิ่นคือสี่ห้าหกครับ จับคู่ล่าง สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่งครับ เน้นสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ครับผม ครับเป็นแนวทางลาวพัฒนา วี ไอ พี พี่ประกายเด้อครับพี่น้องครับ มา ขึ้นเวทีให้พี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางครับผมแทนลาวพัฒนา วี ไอ พี ครับพี่น้องเนาะครับ เอาพิจารณาเบิ่งครับผม เอาครับพี่น้องก็ได้เห็นแล้วเด้อครับผมสำหรับ แนวทางลาวพัฒนาพี่ประกายครับพี่น้องเนาะครับ เป็นแนวทางเป็นทางเลือกครับผม เปรียบเทียบเบิ่งหลายๆสำนักหลายๆอาจารย์เด้อครับผมครับเพื่อได้โชคได้ลาภนำกัน เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม จังใดกัน ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภเด้อครับผมสิบหกมิถุนายนนี้ครับพี่น้องเนาะครับ ลาวพัฒนาที่นำเชียร์พารวยได้นำเสนอครับผม เอาไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนา วี ไอ พี อ๋อลาวพัฒนาพี่ประกายครับผมครับไปเบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งครับ ลาวพัฒนาพี่ประกายครับผม งวดวันที่สิบหกมิถุนายน ครับ นี่แหละครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อครับพี่น้อง ก็มีตัวเน้นศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองนะพี่น้องเนาะสายบน ครับ เลขล่างก็จะเป็นสี่ศูนย์ ห้าศูนย์แล้วก็หกศูนย์ครับผมเน้นศูนย์ล่างครับพี่น้องเนาะ ครับพิจารณาเบิง เป็นแนวทางเด้อครับผมครับพี่ประกายกับมีเทิงเลขรัฐบาลไทยครับผมแล้วก็มาเลข ลาวพัฒนาครับผมพิจารณาเบิงครับก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องพี่ประกายนี่ ครับอย่าเผลออย่าพลาดเพิ่นก็มีที่เด็ดครับพี่น้องเนาะมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี อย่างสม่ำเสมอครับผม ครับ คลิปนี้เป็นลาวพัฒนาครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับพี่น้องเนาะเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันครับผม ครับเอาพี่น้องครับผมท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะ ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันครับพี่น้องเนาะครับ ที่ ได้เข้ามารับชมรับฟังแนวทางลาวพัฒนากับนำเชียร์พารวยครับผมขอให้ได้โชคได้ลาภนำกันครับงวดวันที่ สิบหกมิถุนายนครับพี่น้องเนาะได้รับโชคสองต่อเลยครับผมบ่ว่าจะเป็น รัฐบาลไทยหรือว่าลาวพัฒนาครับพี่น้องสิบหกมิถุนายนนี้ครับ ครับถ่ายคลิปนี้ก็ ขอให้โชคดีเด้อครับผม ครับ เป็นบรรยากาศ อ่าเขียวๆครับพี่น้องเนาะทงไฮทงหน้าครับผม มาให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับ เห็นแบบ อ่าสามร้อยหกสิบองศาเลยครับผมครับ นี่แหละครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับผมครับแนวทางลาวพัฒนาพี่ประกายครับผมเปรียบเทียบเบื้องหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ